จอนเดียแรงจริงคุ้มจัดประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ก็ทนทานใส่ใจบริการหลังการขายประหยัดน้ำมันเกินใครเพิ่มผลผลิตและรายได้คุ้มค่าและถูกใจใช้รถแท็กเตอร์จอนเดียรจอเดียรจอเดียร์จอนเดีย ู่ชีวิตสมบูรณ์จอนเดียจอนเดียจอนเดียพลิกดินอุดมสู่ชีวิตสมบูรณ์พวกเราปลูกอ้อยปลูกข้าวเดี๋ยวมีงานเบาเบิกบ้านสดใสครองมีแท็กเตอร์จอนเดียปัญหาที่เพียมันก็หมดไปแข็งแกรง่งเครื่องแรงทนทานช่วยให้ทำงาน